สวัสดีครับท่านที่เคารพ ตรงนี้เป็นตัวอย่างถนนไร้ไฟแดงนะครับ เอ่อเมื่อก่อนตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย เอ่อมีคนขอไฟแดง แต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่ดีของกรมทางหลวงเนี่ย ท่านก็มาทำเป็นสะพานยกระดับข้ามแยกให้ ตรงนี้มันเป็นสามแยกนะครับ ถ้าทำไฟแดงเนี่ย อนาคต คือรถพ่วงรถคอนเทนเนอร์ เวลาเขาจะหยุดที่ไฟแดงเนี่ยเขาจะหยุดยากจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย แบบประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลานี้เขายกเลิกไฟแดงลดอุบัติเหตุได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยก็เริ่ม มีรถบรรทุกใหญ่ขึ้น ถนนที่มีไฟแดงเนี่ยไม่รองรับนะครับไม่รองรับรถพ่วงรถคอนเทนเนอร์ จึงจำเป็นต้องทำถนนไร้ไฟแดงนะครับ ถนนไร้ไฟแดงเนี่ย ก็ทำไม่ยาก ทำยูเทิร์นยกเลิกไฟแดงใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยข้ามแยกแทนไฟแดง ยูเทิร์นเกือกม้าเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือข้ามแยกได้กลับรถได้ เอ่อทำได้ทั้งสองอย่าง แล้วเวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนเห็นไหมครับทำเสาข้างๆแล้วก็ยกคานสำเร็จรูปมาวางแล้วก็ข้ามแยก เป็นยูเทิร์นเกือกม้าเนี่ยชาวบ้านไม่คัดค้านเวลาก่อสร้างนะครับเพราะว่าการจราจรไม่เสีย ถนนก็ไม่ติดขัดรถวิ่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่มีหยุดเลยนะครับ อ่า อ่าตัวอย่างเนี่ยอย่างรถเอ่อ รถพ่วง วิ่งได้ตลอดเวลา อ่ารถทางรอง รถทางรองก็ขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยข้ามแยกได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้ตั้งแต่ทำมาเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับเอ่อ เราจะเห็นอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นทั่วๆไปที่ไฟแดง ยูเทิร์นพื้นราบพอเปลี่ยนเป็นยกระดับ มันก็ปลอดภัยรถวิ่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับ รถพ่วง ตอนนี้รถบรรทุก ต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะใช้เป็นรถพ่วงหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นทุกถนนไฮเวย์ทั่วประเทศไทย ต้องทำถนนไร้ไฟแดงนะครับ แล้วจะ สะดวกปลอดภัย ใช้ถนนไร้ไฟแดงนะครับ มีหลายคนยังเสียดายไฟแดงเนี่ย ก็จึง จึงทำแบบว่า อยากอยากจะทำให้เหลือไฟแดงไว้เพราะกลางคืนอ่ะมันก็ไม่มี รถมาก ฉะนั้น ทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือใช้ไฟแดงอัจฉริยะนะครับ กลางคืน ใช้ไฟเขียวแดงปกติกลางวันเป็นถนนไร้ไฟแดงกลางคืนยังใช้ไฟแดงเหมือนเดิมถ้าทำแบบนี้ชาวบ้านก็รับได้นะครับเพราะตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็ยังมีการคัดค้านกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เอ่อคือ เอ่อทำให้ เขาติว่าต้องกลับรถไกลเท่านั้นเอง ถ้า ถ้าการกลับรถเนี่ย เอ่อ ใช้ไฟแดงอัจฉริยะก็ไม่ต้องกลับรถไกลแต่รถพ่วงรถคอนเทนเนอร์เนี่ย ถ้าทำแบบนี้มันจะประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาจอดสองนาทีอ่ะที่ไฟแดงอ่ะ เพราะหลายๆคนบอกว่าไฟแดงเนี่ยทำให้รถต้องจอดถนนก็เสีย ถ้าไม่มีไฟแดงรถก็ไม่ต้องจอดถนนก็ไม่เสียรถวิ่งผ่านตลอดฉะนั้นทางเลือก ก็คือทำถนนไร้ไฟแดงนะครับครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ดูจนจบขอบคุณมากครับสวัสดีครับรถไม่ติดใช้ถนนไร้ไฟแดงนะครับ